ศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยไทยพรีเมียมวันพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวทีราชดำเนินถ่ายทอดสดทางช่อง ยี่สิบสี่ ทู โฟร์ ยู หรือแอป พาย ที วี นะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับคู่ที่หนึ่งเป็นสิงห์ก้องธรณีมวยไทย versus กับสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์เจอกันพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะฮะ สำหรับคู่นี้นะครับเพลงเข่าเจอเพลงเข่าด้วยกันทั้งคู่นะครับและก็ยังเป็นนักชกที่เขาเรียกว่าอะไรคือทั้งคู่คือวงนอกเนี่ยแทบจะไม่มีเลยหรือจะเรียกว่าอาวุธนำน้อยมากๆครับแข้งก็ดูว่าขาดขาดเกินเกินนะครับหมัดก็แบบแทบจะไม่มีเลยครับทั้งสองเนี่ย วัดกันดวลกันที่เข่าอย่างแน่นอนครับคู่นี้ตอนผมดูเกมสิงห์ดำ สู้กับทางด้านของฉลามทองนะ ไฟนั้นผมก็ยังดูว่าฉลามทองเนี่ยเล็กกว่าแต่ก็ยัง ยังทำอะไรไม่ได้มากตรงกันข้ามกับทางด้านของสิงห์ธรณีเนี่ย เจอกับมวยฝีมืออย่างรุ่งเพชรเนี่ยก็ยังเกือบ ชนะได้ก็ยังเกือบไล่ได้แต่รุ่งเพชรเหลี่ยมเขาจัดเหลี่ยมเขาดีจริงๆนะครับวงนอกก็ถือว่ามีแข้ง นำ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีเลยแต่ก็ยังดูดีกว่าทางด้านของสิงห์ดำนิดนึงครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ผมว่าถ้าเกิดเบียดเบียดกันแล้วเนี่ยผมมองว่าทางด้านของสิงห์ก้องธรณีเนี่ยน่าจะดูดีกว่านิดๆแหละครับมวยคู่นี้น่าจะเบียดเบียดกันเห็นผู้ชนะประมาณไปปลายยกสี่ครับคู่นี้มองไปที่สิงห์ก้องธรณีมวยไทยครับ คู่ที่สองที่ผมจะวิเคราะห์เป็นคู่ของเพชรเตชินไฟขับบางแสนเจอกับเพชรปีชาสอการไฟฟ้าคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับก็มวยคู่นี้นะครับทางด้านของเพชรเตชินเนี่ยจะได้สดแล้วก็ได้เปรียบของรูปร่างช่วงชกอยู่ประมาณพอสมควรเลยนะครับแต่ทางด้านของรุ่นพี่อย่างเพชรปีชาเนี่ยจะได้เก๋าได้กระดูกฮะเป็นซ้ายเจอกับขวาครับขวาจากเพชรเตชินซ้ายจากเพชรปีชา แรกๆเนี่ยต้นๆเนี่ยมองว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องเนี่ยผมว่าน่าจะมีการแลกแข้งกันแหละเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยวงนอกก็มี signature หลักๆก็คือการสาดแข้งนะครับเพชรเตชินเองก็จะได้เรื่องของการดักจังหวะของแข้งขวาที่ผ่านมาส่วนเพชรปีชากระดูกเก๋าเกมที่ผ่านมาซ้ายจัดๆซ้ายจ้านๆซ้ายแรงๆตรงนี้ก็มีให้เห็นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเบียดกันไปถึงยกสามนู่นเลยครับแต่ คู่นี้หลายคนอาจจะชอบไปที่กระดูกของเพชรปีชานะเพราะว่ามันแข็งปกจริงๆแต่จุดอ่อนก็ยังมีมองว่าโดนไม่ค่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าเด็กมันกำลังห้าวขึ้นมาอีกทั้งถ้าเกิดพูดถึงว่าเบียดกันจริงๆเนี่ยเข่าวงในของเพชรปีชาเองก็เสียเปรียบรูปร่างครับ เพชรเตชินน่าจะเบียดไหมในมุมนี้เข่าน่าจะเบียดอย่างแน่นอนครับเพราะว่าได้เปรียบรูปร่างนะครับส่วนถามว่าแข้งวงนอกเนี่ยถ้าแลกกันจริงๆเนี่ยเด็กมันจะกลัวพี่ไหมได้เปรียบระยะอีกทั้งยังมีจังหวะของแข้งขวาที่สาดแรงๆถึงแม้ว่าเพชรปีชาช่วงแข้งซ้ายอาจจะหนักอาจจะแรงก็จริงแต่ช่วงชกก็ยังสั้นกว่าถ้าว่าเพชรเตชินไม่กลัวช่วงต้นๆเนี่ยผมมองว่าคู่นี้ อาจจะ เป็นรุ่นน้องที่เบียดรุ่นพี่ก็เป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ผมมองไปที่เพชรเตชินบางแสนไฟขับครับสำหรับมวยชอบคู่นี้นะครับชอบมวยใหญ่เมียไม่ด่านะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะ ทัพไทยสอเปรมบุตร versus กับ ยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะไปที่ทัพไทยหรือทัพหน้าสอเปรมบุตรเนี่ยสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบหก ชกอาชีพไปแล้วสี่สิบไฟต์กว่าๆนะครับสังกัดราชานนท์ซ้อมอยู่ที่นั่น ล่าสุดเนี่ยชนะแบงค์แสนที่มวยมันสนั่นเมืองมาแล้วก็แพ้ชิคาระที่ศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่แล้วก็ชนะเพชรยี่สิบห้าที่มวยมันสนั่นเมืองทรงมวยก็ซ้ายฝีมือ ไฟนี้จะได้เปรียบทางด้านของรูปร่างช่วงชกนะครับสำหรับทัพไทยนะครับสูงกว่าลอยกว่าทางด้านของยอดเพชรโทนะฮะส่วนด้านของยอดเพชรโทเนี่ยสิบห้าปีเท่ากันแต่จะเตี้ยกว่าเสียเปรียบเสียเปรียบเรื่องช่วงชกสิบเอ็ดเซนเลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบหกกับหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนเนี่ยนะครับชกสถิติอาชีพไปแล้วแปดสิบกว่าไฟนะครับเป็นมวยขวามวยบู๊มวยฝีมือนอกได้ในดีครบเครื่องครับแต่ตัวเล็กเล็กจิ๋วนะครับเล็กก็จริงแต่จิ๋วนะฮะล่าสุดเนี่ยชนะน็อกภาคเก้ากาแฟวัวชนมาแล้วก็ชนะเพชรชัยนาทแพ้ เพชรเมืองสิงห์ที่มวยมันสนั่นเมืองทั้งสามครั้งเลยผมต้องบอกเลยนะก่อนอื่นเนี่ยคู่นี้ประกบมาได้น่าดูจริงๆนะครับถือว่าประกบมาได้ดีนะ ฟันธงเลยครับคู่นี้กินกันยากหน่อยครับช่วงต้นๆนะมีแน่ๆอย่างห้ายกอย่างแน่นอนโอกาสที่จะน็อกกันเนี่ยมีน้อยนะครับ แดงหรือทัพไทยหรือทัพหน้าเนี่ยนะฮะมีสองชื่อเลยนะฮะได้ใหญ่นะครับคู่นี้ ครั้งนี้นะได้แข้งซ้ายฝีมือแล้วก็วงนอกได้แข้งซ้ายฝีมือมีวงในมีคีบแน่นๆจับตีแบบ กระทุ้งแหลมๆแทงเจ็บๆแบบเข่าท่อนซุงเนี่ยมีนะทางด้านของมุมแดงนะครับแต่น้ำเงินเนี่ย โอ้โห ได้เรื่องของการชกละเอียดนะครับเท่าที่ผมดูนะเล็กแต่จิ๋วเล็กแต่ร้ายกาจเล็กแต่ผิวเกมนี้ ต้องมาลุ้นกันละครับถ้าหากว่าจะลุ้นถึงผลชัยชนะของทั้งสองคนนี้นะลุ้นว่าแดงเนี่ยจะเข้าวงในคีบตีได้ไหมนะครับเพราะวงเพราะว่าวงนอกเนี่ย เพราะว่าวงนอกเนี่ยถึงแม้ว่าที่ผ่านมาหลายคนอาจจะเห็นจังหวะดักซ้ายแม่นๆซ้ายยาวๆซ้ายหนักๆได้ดีก็จริงนะแต่ติดตรงที่แต่งตัวช้านะเท่าที่ผมดูนะถ้าเทียบกับคู่นี้นะเพราะว่าทางด้านของยอดเพชรโทเนี่ยมีเรื่องของความเร็วผิวกว่าเพราะฉะนั้นแล้วการช่วงชิงการดักอะไรตรงนี้เนี่ยมองว่าตัดไปเลยวงนอกนะอาจจะได้เปรียบระยะก็จริงนะผมมองไปที่วงนอกยอดเพชรโทนะแต่ก็ยังบอกครับมันติดช้าปุ๊บแล้วเนี่ยต้องมาลุ้นกันถึงวงในพอมาลุ้นวงในแล้วนี่ปุ๊บเนี่ยไอจุดแข็งของเจ้าทัพไทยเนี่ยต้องมาลุ้นกันว่าจะคีบแน่นๆแล้วตีได้ไหมถ้าคีบไม่ได้นะโมเมนตัมเนี่ยผมก็ว่าน่าจะไปอยู่ที่จิ๋ว จิ๋วแต่เล็กจิ๋วแต่พริกขี้หนูอย่างยอดเพชรโทนั่นแหละนะครับเพราะว่า เท่าที่ผมดูนะวงใน ไอ้เจ้ายอดเพชรโทถามว่าจะปล่อยให้โดนคีบได้ไหมลูกแก้ลูกกันมันก็ดีและอีกอย่างอัดฉีดหน้าเสือมันก็ดีด้วยแล้วหัวจิตหัวใจมันแข็งแกร่งแข็งแรงมันไม่คิดช้าทำช้า คู่นี้หลายคนอาจจะชอบไปที่มวยใหญ่นะแต่ผมมองว่า โอกาสที่ยอดเพชรโทจะชกละเอียดได้มากกว่าเนี่ยมีมากมีสูงเหลือเกินครับเกมนี้นะนะครับถ้าชอบก็จัดขัดก็สวนนะผมเอียงๆไปที่มวยเล็กนิดนึงนะสำหรับคู่นี้นะ มวยติดดาวศึกเพชรยินดีอาคาเดมี่ ผมขอ ยกไปที่คู่ของทัพไทยกับยอดเพชรโทนะครับคู่นี้หลายคนอาจจะชอบมวยใหญ่นะแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยไอ้แดงอ่ะมันติดแต่งตัวช้านะครับไฟที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ยังมองว่าชกได้ไม่ดีเท่าไหร่ขนาดเจอมวยเล็กวงในก็ยังตีได้บ้างไม่ได้บ้าง โดนคีบก่อนแต่ว่า ง้างเข่างอๆโค้งๆมันก็ได้อยู่แต่นานๆทีนะครับติดแต่งตัวช้าวงนอกแข้งซ้ายดักได้แม่นก็จริงอยู่คิดช้าทำช้าตรงกันข้ามกับเจ้ายอดเพชรโทเนี่ยมันเร็วแล้วมันคิดไวทำไวแล้วมันแก้เกมดีบนเวทีนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสเจ้าโอกาสชนะของทัพไทยเนี่ยมีแค่เข่าวงในแค่มุมเดียวส่วนโอกาสชนะของเจ้ายอดเพชรโทเนี่ยมีละเอียดแล้วก็มีการแก้เกมได้หลากหลายผมมองว่าโอกาสหลากหลายของยอดเพชรโทเนี่ย โอกาสที่จะชนะเนี่ยมีมากกว่าถึงแม้ว่าจะเล็กแต่ดูแล้วครับความแข็งแกร่งความแข็งแรงความเป็นมวยเนี่ยมีมากกว่าทางด้านของทัพไทยสอเป็นบุตรหรือทัพหน้าสอเป็นบุตรเพราะฉะนั้นมวยติดดาวคู่นี้ผมมองไปที่มวยเล็กพริกขี้หนูอย่างยอดเพชรโทมุมเด็กเซียนครับชอบจัดขัดสวนฮะวัยรุ่น